สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ นำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแห่งท้องทุ่งนา นะครับ นำท่านมาพบกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งหาชมได้ยากนะครับวันนี้ และก็ถือว่าเป็นผู้ ที่คร่ำหวอด อยู่กับวงการ <laughs> เขาเอิ้นว่าสารไผ่หญ้านะครับ เมื่อนี้มาพบมาพ้อกับ คุณลุง คุณลุงราน ลุงรานนะครับ <laughs> ลุงรานหรือสำราญเนาะ
โรงงาน
ลุงรานเนาะ
อืม
นามสกุลอย่างเนาะ
เสนาไทย
โอ้ย <laughs> คุณลุงลานเสนาชัยนะครับโอ้ยนะครับอืม สวัสดีครับคุณลุงลานสวัสดีครับเฮ้ยนี่หน้าเพ้ยเว้ยอยู่นะครับ
ครับ
นี่นี่แหละครับเจ้าของเสียงจริงตัวจริงมาแล้วบาทนี้
อืม
<laughs> มาเว่ามาจาตามภาษาบ้านเฮาได้บาทนี้ <laughs> ได้มาเยี่ยมมายามถามข้าวนะครับลูกหลานอยู่ให้นาใกล้กันพร้อมได้มีโอกาสมาถ่ายทำ
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ ลุงลานเนาะครับ ชัยเสนา
เสนา
เสนาชัย <laughs> โอ้
เขาของชัยเสนา
บ่บ่เออเออเออ อายุเท่าไหร่ก็ฮะคู่มือนี่ฮอดคู่มือนี่
อยู่เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบพศเกิดเท่าไหร่ก็ฮะ
พศ
สองสี่
เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ดโอ้ สัมโพเนาะ เออเท่าพ่อผัดสองสี่หกสาม เจ้าสองสี่เจ็ดเจ็ด อันอัน นอกจากเจ้าเรามีพี่มีน้องผู้ใดแน่นี่ พี่น้อง เดียวกันนอกจากตะก้อนแล้วไผอีก
อีหนู
เงี้ยหนู ยัง
สามยังสามคน
ยังเดียวนี่ฮะ ตะก้อนมีจะคนตะก้อน
โอ้ ตายแล้วจะคนสอง
พี่พี่น้องทั้งทั้งหมดน่ะ ทั้งหมดน่ะห้าบ่
เออ
ตายแล้วสองเหลืออยู่สามเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่เนาะ
ยังเหลือ้
โอ
โคราชก็อยู่แต่แห้ง
เออ <laughs> เจ้าอะไรแม่นเป็นไอ้กกบ่
บ่แล้ว
เฮ้อโอ้ผู้ตายก่อนเนี่ยเนาะ
เขาพระเย็นพระตาน
นั่น โอ้ โอ้โอ้ ว้าพี่น้องเอ้ยนี่สองสี่เจ็ดเจ็ด นับผมดูเท่าไหร่อายุแต่น้อย <laughs> โอ้นะครับมื้อนี้บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาของเฮาเฮ็ดได้ไดจึงให้อายุมั่นขวัญยืนแบบนี้นี่มีส่วนส่วนหนึ่งในการกินข้าวกินปลารับประทานอาหารนี่ส่วนหนึ่งแม่นหยังที่เป็นของ <laughs> เรียกว่ามักที่สุด
โอ
ของอ้ยู่ของกินนี่ หรือว่าอันไหนมันแซ่บเนี่ยมักมัด <laughs>
มันบ่ได้นั่นหรอก
บ่ได้นั่นบ่ไดบ่แต่ว่าอาหารหลักๆนี่แม่นหยังลุงลุงลาน อาหารหลักๆที่กินอยู่คุมื้อนี่ ส่วนใหญ่ ข้าวเหนียว
ปูกับ เออ กินข้าวเหนียว
กับ กับหยัง ส่วนใหญ่
ปลาเฟอไปซั่นแหละ
แล้วแต่ ปลานี่เป็นสุดยอดอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม
อืมผักเด้ ผักก็กินอยู่แล้ววะ มีอยู่บ่
มัน ผักนี่มันบ่ปานใดเดะ
บ่ปานใดเนาะโอ้ผลไม้เด้
ผลไม้ก็บ่
<laughs>
มันมีก็กินบ่มีแล้วก็
โอ้ก็ว่ากันไปตาม
อืม
ธรรมชาติเฮาเนาะ
เออ
จะได้ไดอันแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์ หรือว่าแต่ละปีนี่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเด้ มีมีอยู่บ่
โอ้
บ่ค่อย
มัน
ฮะ เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆบ่หรือจั่งใด
เออ
โอ้อันอันโรคประจำตัวนี่มีหยังอยู่บ่
โรคกระเพาะ
กระเพาะว้ายย้อนกินอาหารบ่เป็นเวลานี่บ่ <laughs> เอาอยู่บ่เหล้ายาปลาปิ้งก็ดี
บ่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้
ยาแล้ว
ดีๆๆๆโอ้ยาแล้วเนาะ
ครับ
เป็นโรคกระเพาะว้าย
อืม
อืมๆพยายาม ต้องเขาบอกว่าต้องกินกล้วยเหรอวะเนาะ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองพวกนี้
โอ๊ย
ให้ฮะ
มัน
แก้กระเพาะกระเพาะ มันเคลือบแผลได้เขาบอกเคลือบแผลได้กระเพาะประสานแผลประสาน ส่วนหนึ่งได้นี่ โอ้โรคกระเพาะแต่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยเจ็บเนาะ
เออมัน
อยู่ได้อยู่ดี ทำงานดุตลอด
ครับ
โอ้นี่แหละจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังขยันขันแข็งอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่นะครับ
เออ
คนอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วพี่น้องสองสี่เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวนี้สองห้าหกเจ็ดลองคิดเอากันแล้วกัน
จักมันจักปีแล้ว
จักปีแล้วที่ขึ้นว่าเอาพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนลาวแท้ๆล่ะครับ อยู่ไปตามวิถีชีวิตท้องทุ่งบ้านไร่บ้านนาเฮา
เออ อยู่ตามเกิดตามมี
นะครับ เออ
บ่ได้
อัน นานาทุ่งนี้จักไร่ทั้งหมด
นี่เนาะ
เออทั้งหมดนี่
สามสิบ
สามสิบโอ้โห อัน แบ่งเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
แบดให้ลูกให้หลาน
ให้ปันเดียวใจเฮือนนี่แหละ
โอ้ปันเดียวเฉพาะไทเฮือนนี่เออครบ
เขาขายมาแล้ว
ครบมาแล้ว
ยังจะคอย
ห่วย
เหรอ
เขาขายแล้วยังแต่เจ้าว้าวไปแล้วบาทนี่
เอ้า
ตาน้อย
เนี่ย
โอ้ <laughs> ยังแต่ของเจ้า
ข้อยยัง
หลายปานใดล่ะ
ยังสามไร่หนึ่ง
ของเจ้าฮะ โอ
อยู่แซว้ไปนี่นั่น
เพราะห้า
ขายหั่นเขาบ่มันหลาย
ทั้งหมดสาม สามสิบไร่ให้แบ่งกัน ขายไปผู้ผู้นี่ขายขายเบิดล่ะ
หมดแล้ว
อ้าวโอ้ได้มีแต่ได้มาอยู่นำพ่อได้นี่
ข้อยบ่ขายน้อยก็บ่ขาย
ลูกลูกก็ดี มรดกเฮามรดกเฮา เออแล้วแต่เป็นหั้นเป็นนี่มาแล้วแต่เขาสิอัน
เออ
แล้วแต่เขาสิแต่งตั้งผู้ใดเป็นผู้จัดการมรดกบ่ต้องไปนั่นแม่นบ่ <laughs> ลุง ลุงหลานผู้อื่นเขาเอาไปหมดแล้ว เหลือแต่ของลุงสิของลุงเป็นชื่อลุงเลย
เห็นไหม เออ
สามไร่ มองนี่เด้มองนี่อำ
มุ่งนี่แล้วมานี่แล้วขึ้นมาชุด
โอ้มานี่มานี่ โอ้เหลือแต่ของเจ้านอกนั้นขายผู้อื่นหมดแล้ว
โอ้ย
พา
เขาใช้ได้เจ็ดไร่แปดไร่เขาขายมาแล้วได้
โธ่ เอ่อโธ่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นะครับ มื้อนี้พิเศษจริงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่อง YouTube สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับมาสัมภาษณ์พิเศษ
เออ
คุณลุงลานชัยเสนา
เสนาไทย
เสนาชัย <laughs> โอ้ยกลับกันเลย <laughs> อาชีพเราแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับของมื้อนี้เราก็รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้อยู่ก็คือการสานไผ่หญ้าเนาะ
เออ
สานไผ่หญ้าเด้นี่นะ เออ
เฮ็ดไปมันบ่มี
มันมันมีวัตถุดิบอยู่แถวนี้แหละเนาะพุ่นนะ นะครับเลี้ยวไปก็เห็นอยู่เป็น เป็นหญ้าคา
มัน สิไปเฮ็ดเวียก
แนวอื่น
หนักเฮ็ดหนามันบ่ได้มาเฮาบ่มีแรงน่ะ
เออห่าน
เฮ็ดไปซำมื้อนี้แล้ว
มันเฮ็ดแนวนี้ อันอัน มีผู้ใดมาซื้อนำอยู่บ่หลายอยู่บ่นี่
โอ้ยจนบ่ยัง
จนบ่ยังบ่พอโอ
เออ้
ขายขายนั่นแหละอันเท่าไหร่
ไปละยี่สิบห้าบาท
ไผละยี่สิบห้าโอ้ ได้การได้การได้การ แล้วเข้าท่าเข้าท่า อากาศร้อนๆแบบนี้เอานี่แหละเนาะไปมุงเถียงไร่เถียงนา
เออ
เอออย่างน้อยมัน ถ้ารักษาดีๆก็เป็นสิบปีพู้นได้แม่นบ่ แต่ถ้ารักษาบ่ดีแน่บ่เอาหยังเต็งแน่ลมพัดมันก็ปื้อ ธร <laughs> รมดา
เอาเฮาเฮ็ดยอกๆไว้
เออนั่นๆแม่นๆ
อย่าเฮ็ดเทิบหลาย
เอออ้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับภูมิปัญญาท้องถิ่น นี่แหละครับวิธีการสานของเพิ่นเบิ่งเอานี่
อืม
การสาน
เอ๋
สานอัน
อืมนี่แหละ
เออ
ถึงเขามันแน่น
อืมปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บใส่
เอ๋
โอ้ หญ้าคาก็เป็นใจให้ขนาดเนาะแถวนี้ก็มีหลายนะครับไปเอามาไว้โอ้ได้การได้การได้การ
เฮ้ย
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้
อือฮึ
อ่าเป็นคลิปพิเศษนะครับมื้อนี้
อืม
ถ่ายทำ อ่าความเป็นมาความเป็นอยู่ของลุงลานนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกัน อ่าพิกัดเพิ่นอยู่บ้านหางโฮงนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา หมู่ห้าเนี่ยเนาะ หางโฮงหมู่ห้าตำบลหางโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
เออ
อ่า มีวิถีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งอายุยืนก็ย้อนนี่แล้วนี่บ่ไปยุ่งเท่าไรครับนั่นนี่อู้ยเนาะ
บ่
บอกสบายคู่มือนี่ วิถีชีวิตเราต้องเรื่องเกษตร ขยันขันแข็ง
เออ
อ่า
อยู่ไป
ลางคนนอนแต่อยู่เฮือนถ้ากินแต่น้ำลูกน้ำหลานบ่จะคือแล้วลุงลานบ่ได้ต้องตากแดดละเว้า
อืม
<laughs> ต้องออกอากาศไปตากแดดบ้างจะได้วิตมีวิตามินเนาะ
เออ
วิตามินดีได้เขาว่าอากาศนะ
บ่อย่าไปนอนหลาย
ลุงลานนี่ นอนหลายบ่ได้
นอนหลายก็บ่ดี
เออ
ให้มัน
เออ
ย่างไปซอกๆแซกๆ
อ่า
สนุกหลายก็
เออบ่คักเนาะ
อืม เออ
<laughs> โอ้
ส่วนข้อยได
ย แม่นแม่นแม่น
ผู้อื่นสิจักแหล้ว
<laughs> ผู้อื่นนี่จักเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับเมืองสาร
<laughs>
กกมะขามใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยงามแท้ๆร่มรื่นนะครับ
อืม
บรรยากาศธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเฮา โอ้เถียงนาน้อยข้างนี้ก็ม่องพักผ่อน กกสำซาใหญ่อีก คักคักคักอันนี้มันไหนๆคือบ่แล้วจากเทื่ออันนี้
หม้องเขาเจ้า
ของผู้ใดนี่
บ้านชะโนด
เอ้าสิมาเฮ็ดหยังในนี้บัดนี้
นาเขาเจ้าแถว
เออเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่
เออบ่สิเฮ็ดเถียงนามาหัก
เอ้าดินไผล่ะนี่
ที่นายดมนะ
โอ้ดินลาวบ่
เออ
โอ
เรามาซื้อของเอ้ยไทเฮือนนี่ล่ะ
้ อืมอืมเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ
บ่หลายปีแล้วมันสิดอกแล้วแหละก็ได้
ปา <laughs> เหล็กกระดอกเป็นเนาะ
หัวเข้าขี้เมี่ยงแล้วเจอไปได้
<laughs>
บ่อนนั้น
ต่างเด้สิ เออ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 
โอ้ มันหลายปีแล้ว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮา
อืม
เออ แล้วแล้วแม่บ้านล่ะ ลุงลาน
เราบ่เห็นหุ่ง
แม่ แม่บ้านเจ้าฮะ อยู่ไสอยู่บ้านบ่รู้ดิ
อยู่บ้านพุ่นแหล้ว อยู่เฮือน
เฮือนผู้ใดเบิ่งดูแลล่ะ
เราก็นอนอยู่นำเฮือนนำ
เอออายุเท่าไหร่แล้วลาวก็ดี
โย มันแปดสิบปลายนี่แล้ว
แปดสิบกว่าลาวก็ดีเนาะเออ
เราบ่เห็นหุ่งบ่ได้มาให้มานา
เออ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  แสดงว่าเราก็ได้รับสวัสดิการทั้งผู้สูงอายุ
หลายปีแล้ว
ผู้พิการ
ครับ
สองอย่างบ่อ๋อนั่นแหละย้อนย้อนไผนี่ย้อนลุงลุงตู่อยู่บ่เรื่องไหน <laughs> หรือย้อนไผ
<laughs>
เอาเอาเรื่องสวัสดิการของรัฐเจ้าก็ยังได้อยู่เนาะ
ครับ
เป็นผู้สูงอายุเท่าไดเจ็ดร้อยบ่หรือเท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เนาะโอ้โอ้โอ้เขาว่าสิให้พันหนึ่งก็ยังบ่ได้ซ้ำ
ยัง
โอ้ <laughs> ขยาดอก
กระยาดอกได้สำไรก็เอา
พอได้ เอ่อซื้อยาแก้โรคกระเพาะอยู่ดอกเนาะ
ครับ
<laughs> ขายอันหยังก็สารหยังก็เขาเอิ้นอันนี้เขาเอิ้นหยังเหรอ
ไผ่หญ้า
เออพระเอิ้นน่ะสารไผ่หญ้า ไผ่หญ้าเขาเอิ้นไผ่หญ้าไผ่หญ้าคา
ครับ
เออไผ่หญ้าคาไผ่หญ้าคาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวเรากำลังเฮ็ดอยู่นี่ ส่วนหนึ่ง ว่างมาเราก็ไปตัด อ่าหญ้าคามาก็มาตาก พอได้จังหวะแห้งๆแน่ก็มาสาน อ้างามขนาดเนาะเหลือนิดๆหน่อยๆหนึ่ง ก็มีคนมาเอาเรื่อย
ครับ
สั่งเรื่อย เออคักคักคัก ยามให้ยามนาเนี่ยกบห้อง คักขนาดแล้วเนาะ
เออ
ตาน้อยบ่ไปหาการหรือไผ
อยู่แต่น้อยเพิ่นจะนอนอยู่นี่
<laughs> มีตาน้อยบ่ตาน้อย
ปล่อยมันนอนอยู่บ้านพุ่น
<laughs> โอ้เอ้ายามนาฮะ เมื่อนอนพุ่น
เออ
เออเดี๋ยวนี้ได้นอนไส
นอนอยู่บ้านพุ่นแหละ
โอ้หักเที่ยวออกมาแต่ละเทื่อฮะ
ยามมื้อแลงก็เข้าเมือง
โอ
มัน้บ่ บ่มีผู้ใดกางมุ้งให้ยายนอน
เออโอ
ลูกสาว้เขาก็โหวตนั่นเรียกหลาย
หมายว่าเจ้านอนพุ่นตลอดเลยเนาะหักออกมาพี่คู่มือเอ
ครับ ตื่นเช้าก็ห้างให้ลาแล้วก็ออกมา
อ ห่างแล้วก็ และแล้วในอยู่ในกินเด้ไผเฮ็ดให้
ลูกสาว
ลูกสาวอยู่โอ้ดูแลอยู่พุ่น เบิ่งอยู่ส่วนหนึงคือกัน
อืม
เอออยู่ในบ้านพุ่นเนาะ เจ้าเราออกมาพี่ตลอด โอ้ยเนาะ
กลางเว้นเราก็อยู่เฮือน
เออ
นมหันละ
ครับ
ไปบ้านแล้วมันรีดน้ำ
<laughs>
ทื่นๆอยู่
เออ โอ้ย ครับนะครับนี่แหละครับบรรยากาศชนบท
อืม
ท้องทุ่งท้องนานะครับชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮา บรรยากาศเดี๋ยวผมนั่นจังหน่อยเนี่ย ไก่ลาวก็มี อ๋อลุงลานสารไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศอันนี้ก่อนเนอะโอ้คักแท้ๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เถียงนาเพิ่น <laughs> เถียงนาคฤหาสน์ คฤหาสน์พิเศษเขาเรียกว่านั่นนะครับคักแท้ๆเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาป้อยต้นจามจุลีหรือสามสาใหญ่ คักแท้ๆพี่น้องเอ้ยนี่ ท้องไร่ท้องนา เอ้ยเอากวักมากวักมา เออกวักตัวแม่มาเออ กวัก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  ไก่ตัวผู้ก็กวักตัวแม่มาธรรมชาติของมัน อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ งัวก็ห้าตัวเนาะหกตัว โอ้ย
โต
เห็นแล่นนำหย่องหย่องหย่องลังเทื่อ <laughs> โอ้เนี่ยครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยคุณกอไผ่เรา หักแท้ๆ โอ้สระอันนี้แห้งเนาะ สระน้ำนี่แห้ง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  โอ้ยกอไผ่ <laughs> กอไผ่ท้องไร่ท้องนา สองสี่เจ็ดเจ็ดปัจจุบันนี้สองห้าหกเจ็ด อ่าอายุมั่นขวัญยืนกลายเป็นสว <laughs> ผู้สูงวัยที่ นะครับยอดเยี่ยมนะครับลุง ลานนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งอ้าเรายังแข็งแรง ย่างออกกำลังกายแต่ละมือ
ครับ
นะครับจากเฮือนมานา หลังเทื่อมานาแล้วบ่ได้มานอนอยู่ซื่อๆได้หลังเทื่อนะครับไม่เมื่อยเราจังนอนในปี ในเวลาเราก็ผู้แล้ว ถือไม้ย่างของย่องของย่องของย่อง <laughs> ไปตัดหญ้าคาได้เนาะเอิ้น ตัดหญ้าคามาสานพญาไว้สานพญานะครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นตะกี้ตะเก้า นอกจากใบตาลใบจาก ใบอันต้นเฟืองแล้วอันดับแรกก็คืออันนี้แหละแม่นบ่หญ้าคาเนี่ยที่เขาเจ้าสานกัน
ครับ
เฮือนแต่ก่อนเฮือนก็ยังมุงหลังคา นะครับช่วงหลังมาสังกะสีฮิต <laughs> เลยมุงสังกะสี หลังคาไอ้ไอ้หญ้าอันยังก็หญ้าไผ่อันนี้ก็เลยกลายไปเป็นมุงเถียงนา มุงเฮือนมุงกระต๊อบ บางสิ่งบางอย่าง เย็นพี่น้องท่านผู้ชมนะครับร้อนๆอากาศแบบนี้นะ
อา
มีไม้ เอิ้นหยังก็ลืมอีกละ ไผ่หญ้า <laughs> มีไผ่หญ้าไปมุง เฮือนมุงซานมุงเถียงนาเนี่ยคักปานหยังพี่น้องเย็นกับล่วง ที่แรกหัน ตาน้อยว่าให้ฟังอยู่ว่าไว้คือบ่เอาอัน ไผ่หญ้านำลุงล้านนี้ว่าซั่นใกล้ๆเพิ่นอ้าวบ่บ่ลืมอีกแล้วคือบ่บอกแต่ทีแรกนะ
อืม
ว่ากันซื้อสังกะสีมาเฮ็ดล่ะเบิด พันสองร้อย นะฮะ โว้ย <laughs> ลุงลานเนี่ย ซื้อสังกะสีเบิด พันสองร้อย มาเฮ็ดเถียงนาน้อย <laughs>
มัน มันร้อน
เออ เดี๋ยวอันยังยังสิมีโอกาสได้เฮ็ดอยู่ เฮ็ดอันหม้องพักผ่อนเล่นนะแจนั่นแจนี่อาจสิเอานี่ละ
เออ
มาเอาน้ำลุงลานละไปเฮ็ด เออเพราะว่ากำลังวางแผนเฮ็ดอยู่นี่ โคกหนองนาโมเดล <laughs> เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้มาไร่หนึ่งทางชลประทานบ่ขอไว้เจ็ดเมตรซ้ำขอไปงานหนึ่งเหลือสามงานแต่ละคนน่ะมีแต่ตาน้อย
เออ
อันน้องเพิ่นอยู่สุดละได้หนึ่งไร่ฮะลุงหลานเอ้ยหยังวะผมก็
เดียว
ก็เลยมาขออันเอานำตาแก้ว <laughs> ตาแก้วก็เลยให้มาอีก ก็เลยได้กลายเป็นไร่
อืม
ไร่สองงาน ก็เลยเฮ็ดซะซั่นดอกว่ารักษาอนุรักษ์ให้นาตากล้าไว้
นะได้หลายแล้วละ
อืม อืมโอ้ยว่ะค่อยเฮ็ดค่อยบืนไปแล้วนี่ก็ดีเรื่อยๆต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรน่ะเนาะลุงลาน
เออ
เออจังว่าทิ่มบ่ได้ได้ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะเนาะลุงลานเนาะ
ครับ
อืมทิ่มบ่ได้เฮาเกิดมาเออเป็นเจ้าไร่ชาวนาบ่ลืมชาวไร่ชาวนาบ่ลืมกำพืชเดิมได้เนาะลุงลานมีหยังก็ดี
กินบ่ได้แล้ว โอ้
อายุมั่น
เขาว่าน้อยอันนี้คือบ่ขาย
อืม
ไม่ก็อยากกูขวาเรื่องของกูสิมาชนนะ
<laughs> อะซื้อขายแล้วสิเอาเงินไปไสเนาะลุงลานเนาะ
โอ้ย
เออจักสิเอาไปซื้อหยังแม่นบ่อายุปานนี้ล่ะ <laughs> ว้ายแม่นความให้นาตากล้ามันไปอยู่เห็นตลอดเลยเนาะ
ข้าวเดียวมันก็หมด เออ
โอ้ย
อันนี้ก็บ่มีเฮาก็ให้ลูกเฮ็ด
อืม <laughs> แม่น
แล้วแต่เขา
เออเฮ็ด
อืม
อืมป๊ายที่มันดับใจเป็นดี
ขายนะมันบ่ยากแหละมัน
จังว่า อืม
มันเอาไปก็มันหมดข้าวเดียว
อืม
เบิ่งกว่าผู้ใดขายก็บ่เห็นว่ามีรถมีเรือขี่มีแต่เกี้ยงไอ้เติดเกี้ยงไอ้เติด
<laughs> อ่าน แม่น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 โอ
ว้าย้
ยว่าจังว่า
ซ้อมเบิ่งนี่หวะ
<laughs>
นาหลวงหลายก็
อืม
บ่เห็นผู้ใดมีพี่จัง
แม่นโอ้มีแต่เล่นแต่กินติ
โอ้เพิ่นมีเงินจะโอ้ย
เออ
อยู่ดาวพุ่นแหละ
อุ๊ยๆๆแม่นหยังบาดนี้โอ้เนาะ
เออบัดมันหมดจะกว่าพี่ชัง
<laughs>
แค่แง้มอยู่
เฮ็ดแต่ยำอยู่บ่
เอ้ย
โอ้ยสะออนไก่น้อย
เงินสี่แสนห้าแสนก็บ่ได้ได้พี่ชัง
แม่นแม่นความเจ้า
เออเมื่อเห็นแล้วนะในบ้านเนี่ย
โอ้นอกนั้นก็มีแต่เป็นหนี้เป็นสินและมีนี่ก็เป็นหนี้เป็นสินเท่านั้นน่ะพวก
โอ้ย
เอาสู่เจ้าหาเงินละบาดนี้เนาะ
โอ้
ใช้หนี้ใช้สินให้เขาเอาเข้าไปแม่นบ่
มือมีจะโอ้ยคักกันแล้วเคลื่อนเหือเออ
เออเออ
ฉันพอสองปี ตีสามก็เริ่ม ย่อยเข้าย่อยเข้า
<laughs>
ปากก็บ่ได้แล้ว
เออ
ฮะ
ครับ โอ้ย ใจแม่นเอาความจริงมาเว้าคักเนาะบัดนี้เนาะ
หอย
ลุงลานเนาะโอ้ได้การขนาดเลยอ้าวนะครับ
ถามซ้อมเบิ่งได้
อืม นี่แหละครับ
ผู้เพิ่นมีหวา
คนอีสานบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็น
ข้อยแต่มันบ่มี
อ่า
ข้อยก็นั่งฟังเขา
คนญ้อคน
เบิ่งเขาอยู่
คนญ้อคนผู้ไทยคนย้อย
อืม
นะครับ ความจริงใจความซื่อของคนอีสานบ้านเฮานะครับเป็นนั่นนี่แหละพี่น้องบ่มีการ
เออ
อ่าโกหกมดเท็จ บ่มีการเสแสร้งแต่งเติมมีแต่ความจริงเว้าความจริงนะครับ
หอย
ให้พี่น้องได้เห็นความซื่อสัตย์ ของคนอีสานบ้านเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นเผ่าพันธุ์ใด
อืม
สกลนครเฮานี่มี เจ็ดแปด เผ่าพันธุ์พุ่นเนาะ ญ้อ ลุงลานนี่ก็ญ้อแท้ๆแล้วภาษาญ้อแท้ๆ
<chuckles> ครับ ญ้อแหล้ว
<laughs> มีแต่ความจริงใจพี่น้องเลยเนี่ยให้เห็นกัน ฮะนะครับมื้อนี้ ช่อง YouTube นะครับสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณลุงลาน นะครับที่ อนุญาตให้ถ่ายทำเล่าประวัติ ความเป็นมาความเป็นอยู่
ครับ
วิถีชีวิตโดยเฉพาะการรักษาสุขภาพ
เออ
มีอายุจนฮอดเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องลองบวกลบคูณหารเอา เราเกิดสองสี่เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวนี้สองห้าหกเจ็ดแล้วอายุเท่าไหร่ หน้าตาเรากับโป้ยังขาวเป่ง นะครับ หน้าตาสีชมพูองตองอยู่
อย่าไป อันนั้น
อืม
อย่าไปโลภ
อืมนาน
อย่าไปเบียดเบียนผู้ใดอยู่ไปโลด
นาน นาน
อืมไปเบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ มันผู้นั้นเป็นอันนั้นผู้นี้เป็นอันนี้อย่า
นาน แม่น
ก็อย่าเขา
เออ
อย่าไปเว้า
แม่น
เอา
เออนี่
อืม
ทำให้จิตใจเรามีความสุขเนาะ
เอ้ย เออเฮาอยู่ล่ะอยู่
เออเราบ่ต้องไปหยัง
มีก็กิน
เออ บ่ต้องไปอิจฉาริษยาผู้ใดมีแต่
บ่บ่บ่
เห็นเนาะมีแต่เห็นดีเห็นงามนำถ้าเฮ็ดดีก็ดี
เออ
เอออันบ่เฮ็ดดีก็ เอ่อ
อย่าเขา
อย่าเขา
อย่าไปเว้า
แม่น โอ้เข้าท่าเข้าท่าลุงลานเอ
อ้า
ยนะครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ
อย่าไปเบียดเบียนเขา
อืม อืม <laughs> ต้องอหิงสาเนาะ
ไผอยากเฮ็ดแนวใดก็อืม เออ
เออ
ข้อยแนวนั้นได้ข้อยอยู่
แม่นแม่นแม่นจังอยู่ได้อย่างอายุมั่นขวัญยืนเนาะสุขภาพก็ดีบ่ต้องคิดหลาย
อืม
มีความสุขเนาะสำหรับเรา
อย่า เออ
อืมบ่ทุกข์ ยากก็กินข้าวในเรือนในซาน
เออมีหยังก็กินไป
ครับลุงลาน อืม
อืม บ่มีก็กินข้าวดีดอก
ครับครับ เออ <laughs> คือแต่กี้แต่เก่าอะจ้ำปลาแดก <chuckles> ซื่อๆก็ยังจ้ำเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ไหม เอ อ จ้าม
เออ
มันบ่เป็นหยัง
ลางเทื่อกินกับหยังเกาะมะขามหวาน
เออ
เออกับอิหยังอีกอันหนึ่งอันหมากหมากแตงอะนะหมากแตงกิ่งมันสุกอะนะ
อืม
<chuckles> บ่มีแนวกิน <chuckles> จ้ำโอ้สมัยนั้นเนาะลุงลานคักแท้ๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันอันนาอันตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นนาของ อันพ่อใหญ่ผาล่ะว่าที่เรามาซื้ออยู่นี่เนาะนาผมเออ
อันนี้บ่
แม่นบ่
บ่พี่
ที่ที่ที่เราซื้อว่าซื้อนาพ่อผู้ใหญ่ผานะ
พี่เลย
พ่อ บ่ตัวเออตัวทางพี่นะเราซื้อต่อเนาะนาผู้ใหญ่ผาเนาะทางพี่
อืม ตัวนั้นนาปากกา
โอ้เพิ่นซื้อต่อกัน
อืม
เพิ่นซื้ออีกต่อกันเลยต่อกันกับนาพ่อใหญ่ผา
อืม
สมัยเรามาซื้อ
นาผู้ใหญ่ฝานอยู่ภาคคลองพี่
อืม เออเออเออด้านทางพี่
อืม
ตัวที่ไอ้นั่นคู่มือนี่เขาผู้ใหญ่ เออเออบ่ได้คิด
หมดซื่อๆนี่ก็ได้
<chuckles>
ความหลาย
เออนั่น
ไว้ในเมื่อมันได้หน่อย
<chuckles>
เออ
เออๆๆโอ้นะครับไร่นาตากล้าคุมื้อนี่โอ้ยนะครับ
อ๋อ
มีแต่แบ่งพอแบ่งแล้วรถไหลขายแล้ว <laughs> ถ้าแต่บ่แบ่งซะเนาะลุงลุงหลานเนาะคันบ่แบ่งจักว่าสิยังอยู่สามสิบไร่นี่ฮะ
เออ
<laughs>
ยังแหละ
แบ่งแต่ปากเอาหั้นนะ <laughs> อันนี้รถแบ่งเป็นโฉนดเรียบร้อยแม่นบ่ของไผของมันรถ
เออ
บัดนี้เขาเจ้ารถแล้วแต่บ่บาดนี้ห้ามบ่ได้เนาะเฮ็ดใด
บ่บ่
อืม
แล้วแต่รถ
อืมแล้วแต่อืมเอาไปเอามาก็ยังเหลือตัวของลุงลานเหลือสามไร่ติ
เออ
เออพอได้อยู่พอได้เฮ็ดพอได้กินนะนี่ล่ะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะลุงลานเนาะ
อืม
เอออ่าท่านผู้ชมครับแต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ นี่คือธรรมชาติแท้ๆของคนท้องทุ่งบ้านนาของเฮานะครับคนอีสานบ้านเฮาฝากให้ท่านผู้ชมได้คิดได้พิจารณา
เออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ
อย่าไปคิดว่า
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลุงลานอย่างสูงณโอกาสนี้นะครับ
สิหั่งไปหน้าบ่
อืม
อย่าไปคิดมีหยังก็ค่อยเฮ็ดกินไป
แม่น ค่อยเฮ็ดค่อยไปคือว่า
อยู่ไปตามบ้านตามเมืองโลด
ครับ
อยู่มั่นยืน
อืม ครับ แม่น
ไปเบียดผู้นั้นเบียดผู้นี้โอ้ผู้นั้นเป็นอันนี้
อืม อืม
ผู้นี้เป็นอันนั้นเศร้า
เศร้าเนาะบ่อยากคัก
อืม
อืม
บ่
อืม
บ่ได้แนวนั้นบ่ถูก
มี มีคำคมหยังสุดท้ายฝากคลิปนี้แหน่ลุงลาน <chuckles> มีคำคมหยัง
อืม
<chuckles> สุภาษิตนะคักๆเว้าให้แล้ว
อืม
สุดท้ายสุดท้าย อ้าว สิจบคลิปแล้ว <chuckles>
เราต้องมั่นคง
เออ มั่นคง
รักษาไว้จับเจือความเว้าความจา
อืม อืม อืมอืมอืม
แนวอยู่แนวกินก็
อา
สู่ไปโลภหลาย
ครับ
มีหยังก็กิน
อืมอืม
จะไปกินดิบกินแดงหลายคู่มื้อนี้จึก
อืม
อืม
แม่น
อืม
อาครับขอบคุณหลายๆเด้อลุงลานเด้อสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
เออ ครับ
อ่าขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ